สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Interceptor 650 รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2021 นะครับปี 20.21 เลขไมล์หลักพันเท่านั้นครับเป็นรถใช้มือเดียวจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมแต่งอะไรบ้างอ่ะคุณมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับเพียง 8,101.9 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์นะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับคันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งแล้วก็เป็นแฮนด์แต่งด้วยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีละลามปลอกแฮนด์แต่งลาย diamond cut มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นงาน CNC สามารถปรับระดับได้กระปุกน้ำมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะฮะชุดสีถังเดิมครับตัวถังนะครับต้องบอกว่าไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะมีกันรอยด้านข้างเดิมมาให้ด้วยนะฮะเบาะนั่งนะครับต้องบอกว่าเป็นหนังแต่งนะครับเป็นลาย diamond cut แบบนี้เลยนะฮะที่จับด้านหลังเดิมมีมาให้ด้วยด้านหน้าครับ ถ้วยไม้สวยครับไม่มีบุบกระแทกนะครับแตกร้าวนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยหินนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับจาก Pirelli Phantom นะฮะขอบล้อด้านหน้าเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดเดิมสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะแล้วก็ดีครับดุมล้อเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีรอยหินมาล้มสไลด์ไฟทับทิมอยู่ครบ นะฮะนี่ครับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับขอไปครับการ์ดออยแต่งตัวออยเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุบยุบและรั่วซึมหน้าเครื่องนะครับฝั่งขวาไม่ต้องบอกว่าแห้งๆแบบนี้เลยคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องเต็มครับแข้งเครื่องเดิมครับแลกเกอร์เดิมครับไม่มีกัดปัดเงาหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขายีเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังท่อแต่งคันนี้กัน อ่ะคันนี้ไม่มีชื่อแบรนด์ด้วยเป็น Made in Thailand นะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะอัตราเร่ง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับ อัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยนะครับผม นี่ นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลัง นะครับก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังนะครับเป็นล้ออลูมิเนียมเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะฮะซีรั่วสวย ไม่มีคราบสนิมครับดุมล้อเดิมสวยเช่นเดียวกันนะฮะยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 8,000 กิโลเมตรแท้นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับไฟเลี้ยวหลังเดิมนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานท่อฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับเป็นแลกเกอร์เดิมไม่มีปัดเงาหรือเก็บงาน crash bar สวยคอท่อด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าแล้วด้านข้างครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นแห้งใสๆแบบนี้ครับนี่ฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ โอ้โหสวยใสไม่มีหยดเยิ้มครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ นะฮะเพราะนี่คือต้องบอกว่านี่คือ 8,000 กิโลเมตรแท้แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะครับถ้าคุณหาอยู่ Interceptor 650 เรามีเลือกตอนนี้ 4 คันที่ร้านนะฮะมาเลือกมาชมกันได้เลยว่าชอบสีไหนแต่งสไตล์ไหนแบบไหนเลขไมล์เท่าไหร่มาเลือกเลยครับตอนนี้เลือกจำนวนมากตอนนี้ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ